มาแล้ว อัปเดตข่าวการแข่ง PUBG แบบไวเวอร์ ถ้าอยากรู้ข่าวก่อนใคร ทำไมไม่กดติดตาม Facebook YouTube Twitch และ TikTok ของเราล่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าว eSport ทั้งหมด 4 ทัวร์ด้วยกัน มาเริ่มกันที่ผล PTS ล่าสุด ผ่านไปแล้ว 7 วันกับ PTS ซีซั่นที่ 7 Attack All Round ฟอร์มดีไม่มีตก รักษาอันดับ 1 ด้วยคะแนน 244 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 อยู่ถึง 30 คะแนนด้วยกัน ส่วน Magic Esport กับ Detroit Gaming ฟอร์มดีตีตื้นขึ้นมาอันดับ 2 และ 3 ทำให้ตอนนี้หัวตารางตีกันชุลมุนทีเดียว MITH และ MSC จ่อกันมาติดๆ ใกล้กันขนาดนี้ก็ต้องมาช่วยกันลุ้นต่อไปในวันพรุ่งนี้ว่าทีมอันดับที่ 2 ลงไปจะมีพลิกผันขึ้นมากันบ้างหรือไม่ ผล PTC ล่าสุดหลังจากที่ทริทอน5ขึ้นมาเป็นอันดับ 1 แทนเซอร์เซียแบล็กก็ยังคงรักษาตำแหน่งไว้ได้ แม้จะห่างกันเพียง 10 กว่าแต้ม ทีมในลีกนี้มีคะแนนที่ห่างกันไม่เยอะ คาดว่าคงจะโบ๊ะบะสลับกันขึ้นที่ 1 อย่างเมามันส์แน่นอน ถ้าทีมไหนจะติด top และได้ไปต่อใน PTS ซีซั่นที่ 8 มาลุ้นกันต่อได้ในเย็นวันนี้นะ เนี่ยวันนี้เลย เปิดจอทิ้งไว้รอดูต่อคลิปนี้ยังได้เลย และทำแทนการแข่งขัน PUBG Thailand Open ได้เปิดรับสมัครขึ้นแล้วในวันนี้ วันแรก Day 1 กันไปเลย ข่าวไวเวอร์ไหมล่ะ <laughs> อย่าลืมเข้ามาสมัครกันในวันนี้จนกว่าจะปิดรับสมัครนะ เพราะว่าโอกาสเป็นของคนที่ไขว่คว้าเสมอ และสุดท้ายขอจากกันไปด้วยข่าวนี้ งานแข่งเฟ้นหาดาวดวงใหม่ PUBG Rising Star Tournament รอบ 16 ทีมสุดท้ายจากผู้เข้าแข่งขันในรอบคัดเลือกถึง 775 ทีม จะเริ่มแข่งในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคมนี้ ดูการแข่งขันได้หลังจากจบรายการ PTS PTC เปิดจอดูต่อได้เลยนะเนี่ย ว่าทีมหน้าใหม่ทีมไหนที่ได้เป็นแชมป์และรองแชมป์รายการนี้ เพราะ 2 ทีมที่ได้อันดับ 1 และ 2 จะได้เข้าไปเป็นตัววางรอบคัดเลือก PTO โดยอัตโนมัติ แล้วพบกันใหม่ในข่าวหน้า ไปแล้วจ้า